สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับจอยอีกแล้วนะคะ ก็มีคนเคยบอกใช่ไหมคะว่าหน้าเด็กอะดีจะตาย ทำให้ไม่แก่เร็วแล้วก็ดูอายุน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในบางเรื่องเนี่ยหน้าเด็กก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไป อย่างเช่นหน้าเด็กเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่า เออคนนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อถือเลย เพราะว่ายังเด็กอยู่อะไรเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะการติดต่อทางธุรกิจนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้การแต่งตัวและแต่งหน้าจะทำให้คุณเป็น professional ได้ ทำยังไงนั้นติดตามเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าทรงผมเนี่ยค่อนข้างจะดูเด็กมาก แล้วก็ทำให้ดูยิ่งไม่น่าเชื่อถือไปกันใหญ่นะคะ อันนี้เป็นลง เพื่อให้หน้าเนี่ยมีความชุ่มชื้นก่อนนะคะ บี บีครีมรุ่นใหม่นะคะ แต่ว่าเนื้อครีมจะเป็นสีขาว พอทาแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนสีกลายเป็นสีที่เข้ากับผิวเราเลยค่ะ ใช้เป็นสีเดียวกับสีผิวของตัวเองที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือเป็นอันนี้นะคะ เป็น Maybelline แปะไว้ตามจุดนะคะ หัวที่แข็งๆเป็นแบนๆแบบนี้นะคะ เกลี่ยค่ะ เบสเขียว แต่ว่าเป็นเนื้อค่อนข้างเข้มข้นนะคะ ก็จะใช้บรัชนะคะ จุ่มลงไปค่ะ แล้วก็แปะตรงบริเวณที่มีรอยแดงนะคะ เบสเขียวใช้สำหรับคนเอเชียนะคะ เพราะว่าผิวเราเนี่ยค่อนข้างออกอมเหลืองนะคะ ก็จะใช้ได้ดีกว่า ฝรั่งนะ เพราะฝรั่งเนี่ยเขาอมชมพูมาก แล้วบางคนถามว่าเบสม่วงก็ทำให้ขาวนะพี่ แต่ว่าเบสม่วงเนี่ย ผิวเราเนี่ยมันจะดูเป็นแบบเทาๆ มากกว่าที่จะออกเป็นสีธรรมชาติของเราเอง เพราะว่าสีม่วงจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เขาไว้ใช้กับ เอ่อ ผิวที่เป็นแบบว่าผิวคนผิวสีนะคะ คอนซีลเลอร์สีอมเหลืองค่ะ ขาว จะดูว่ามีเยอะมากแต่ว่าไม่เป็นไร ว่าอันเนี้ยต้องลงทุนกับการ กลบหน่อย เพราะว่าหน้าเราเนี่ย ค่อนข้างจะผ่านศึกมาเยอะ โอเคค่ะ ตอนนี้จะเห็นว่าหน้าค่อนข้างจะแบบ เงาแบบวิงวิง เพราะว่ามีอันนี้เยอะไปหมดนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลค่ะ เราจะตบด้วยแป้งของ Coastal Scent ที่ค่อนข้างประทับใจมาก ไม่ว่าจะผิวหน้าสีอะไร ใช้อันนี้ได้เกือบหมดเลยนะ จะมาเริ่มจากสีนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็หน้าเราค่อนข้างจะเนียนใสกลิ้งแล้ว ทีนี้ก็มาต่อกันที่ เอ่อ โครงหน้าก่อนนะคะ จะใช้เป็นสีนี้ผสมกับสีนี้เพราะว่ามันจะเข้มพอดีค่ะ ไฮไลท์ด้วยสีขาวนะคะ อยากใช้สีชมพูแจ่นมากให้ใช้สีออกอมส้มนิด คิ้วนะคะ คราวนี้จะใช้เป็นอันนี้นะคะ เอ่อ twenty-eight Natural Palette นะคะ ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลนี้นะคะ ก่อนคือจะเป็นสีนี้นะคะ แชมเปญ glitter นิดๆค่ะ แปะเอาไว้ค่ะ น้ำตาลนี้นะคะ ไล่เข้ามาข้างในค่ะ อมขาวนี่นะคะ เลื่อนโหนกคิ้วค่ะ เบาๆนะคะ แค่นิดเดียวพอ เอาแค่ระหว่างตรงคิ้วนี้ถึงสันคิ้วนี้พอนะคะ นะคะ ที่เมื่อกี้ใช้เนี่ยค่ะ ลงไปค่ะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
ส้มอมแดงนะคะ แก้มค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลุคที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยค่ะ ใช้ต่างหูมุกที่ติดหูนะคะ ก็เป็นลุคที่ safe safe ค่ะ แล้วก็ดูดีเรียบร้อยเป็นทางการมากค่ะ หรืออาจจะมีผ้าพันคอช่วยให้ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ ก็จะเป็นอีกลุคนึงค่ะที่ใส่ต่างหูที่ค่อนข้างยาวขึ้นมาทำให้ดูโชว์มีความ ครีเอทีฟมากขึ้น หรือว่าทำให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับผ้าพันคอที่สีจะคล้ายคลึงกับปากของเรานะคะ ทำให้มีความ mix and match ระหว่างเสื้อผ้าแล้วก็การแต่งหน้าแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อาจจะทำให้ยุ่งยากหรือว่าดูเกะกะมากเกินไปนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยค่อนข้างมั่นใจในการที่จะมีความเด่นใน ทำให้คนเนี่ยสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ตุ้มหูแบบนี้อาจจะโอเคค่ะ แต่ว่าคุณต้องเชื่อมั่นได้ว่ามันจะเด่นมากเลยทีเดียว ในจุดที่เห็นนะคะ คุณอาจจะแมทช์กับผ้าพันคอที่เป็นสีอื่นก็ได้ ที่ไม่ใช่สีเดียวกับปากคุณ เอ่อ อย่างเช่น สีแบบนี้นะคะ จะค่อนข้างจะ คุกคิกแล้วก็น่ารักเกินไป จะไม่เป็นทางการเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นไม่เอาค่ะ เอ่อ เป็นผืนเล็กๆนะคะ ยาวๆ สามารถจะสอดใต้ปกได้เลย แล้วก็เอ่อปล่อยหางให้ยาวๆแบบนี้ ก็จะดูเป็น professional อีกแบบนึงนะคะ ก็จะมีความเท่มากขึ้นนะคะอีก choice นะคะสำหรับคนที่ต้องการความเปรี้ยวเก๋เฉี่ยวแบบว่าเป็นคนแบบ เอ่อ active มากอย่างนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่ผ้าพันคอค่ะ อาจจะเป็นแจ็คเก็ตแบบนี้ หรือว่าเป็นสูทหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ ใส่คลุมอีกทีนึงนะคะ ก็สามารถทำให้คุณเนี่ยดูเป็น working woman ได้อีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตาม แล้วก็อย่าลืมติดตามต่อไปนะคะ ว่าจอยจะมีคลิปอะไรออกมาอีกนะคะ แล้วก็วันนี้ขอให้เพื่อนๆเนี่ยสนุกกับการแต่งหน้านะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยกลายเป็น professional ในวัยอัน เยาว์วัยอยู่นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ ขอบคุณค่ะ